สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพทก็จะมาปลูกข้าวโพดนะคะค่ะ มี 3 สายพันธุ์นะคะ มีข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานฮอกไกโด และข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมดินปลูกก่อนนะคะ ตอนนี้เริ่มจะค่ำแล้วนะคะ แพทยังปลูกยังไม่เสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงเช้าก็ค่อยมาปลูกใหม่อีกรอบนึงค่ะ ค่ะ ก็เป็นช่วงประมาณ 7 โมงเช้านะคะ แพทก็ปลูกข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งถุงปลูกถุงเล็กแล้วก็ถุงใหญ่นะคะ ถุงใหญ่ไม่พอ แพทก็เลยใช้เป็นถุงเล็กแทน นี่ค่ะ เดี๋ยวรอชมผลผลิตอีก 50-60 วันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน และเป็นกำลังใจให้แพทในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ